สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited ซึ่งวันนี้นะครับเราอยู่กับนาฬิกา Mido Commander นะครับในรุ่นกัปตัน แปดสองสองสาม นะครับในระบบ Automatic ซึ่งตัวเรือนนั้นจะเป็น สอง กษัตริย์นะครับ ซึ่งในรหัส เรฟ แปดสองสองสาม นั้นคือกัปตัน Gen หนึ่งนะครับข้อแตกต่างระหว่าง Gen หนึ่ง กับ Gen สอง นะครับจะอยู่ที่ข้อสายนะครับแล้วก็หน้าปัดที่เป็นสีทองนะครับส่วน Gen สอง นั้นหน้าปัดจะออกสีขาวครีมนะครับแล้วก็ความพิเศษของกัปตันนั้นสัปดาห์จะอยู่ณตำแหน่งเลข สิบสอง นะครับจะต่างจาก Commander ทั่วไปนะครับที่วันที่และสัปดาห์จะอยู่ณตำแหน่ง สาม นาฬิกานะครับซึ่งเรือนนี้ลูกค้าส่งมาเซอร์วิสล้างเครื่องแล้วก็ปรับเทียบเวลานะครับซึ่ง Mido กัปตันนั้นจะหายากกว่า Mido Commander ธรรมดานะครับในปัจจุบันก็แทบจะไม่มีแล้วนะครับแล้วก็ที่สภาพสวยนั้นก็หายากมากนะครับแล้วก็การที่ได้รับฉายาว่ากัปตันนั้นคือการโฆษณาในอดีตนะครับซึ่งนาฬิการุ่นนี้โด่งดังแล้วก็ได้รับความนิยมมากนะครับแต่ชื่อจริงๆของนาฬิกาในรุ่นนี้นั้นก็จะเป็น Mido President นะครับแต่บ้านเราจะเรียกว่า Mido กัปตันเพื่อจะแยกข้อแตกต่างระหว่าง Mido Commander ธรรมดานะครับกับ Mido กัปตันด้วยการวางตำแหน่งวันที่แล้วก็ขอบที่เป็นขอบแบบฝาเบียร์นะครับถ้าเป็น Mido ธรรมดานั้นจะไม่มีขอบนะครับสำหรับในรุ่น Commander และขั้นตอนการ service การล้างเครื่องนะครับอันดับแรกช่างก็จะรื้อชิ้นส่วนมาเช็คสภาพอะไหล่ก่อนนะครับว่านาฬิกานั้นยังสามารถใช้งานได้อยู่ไหมนะครับชิ้นส่วนต่างๆมีชิ้นส่วนไหนบ้างที่เสียหายนะครับเพราะว่านาฬิกานั้นนอนกล่องมาค่อนข้างจะนานนะครับเจ้าของเล่าให้ฟังว่านาฬิกาเรือนนี้นั้นเก็บมาเกือบสิบปีนะฮะแล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆอาจจะสึกหรอไปบ้างนะครับเนื่องจากนาฬิกานั้นไม่ได้ทำงานมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็อาจจะทำให้น้ำมันจักรนั้นแห้งนะครับเมื่อนำนาฬิกามาขึ้นลานอีกครั้งนะครับอะไหล่บางส่วนจะเสียหายนะครับพอน้ำมันจักรแห้งจักรก็จะไม่เคลื่อนไหวนะครับมาเช็คชิ้นส่วนในจุดที่เป็นชุดเมติกนะครับก็จะมีจักรทั้งหมดสี่ชิ้นส่วนนะครับก็เสียหายไปประมาณสามชิ้นส่วนนะครับใช้ได้เฉพาะจักรเมติกที่ไม่เป็นลูกปืนนะฮะ เราจึงได้แนะนำลูกค้าไปว่าควรจะเปลี่ยนอะไหล่ในจุดนี้จะดีกว่านะครับเพื่อการใช้งานได้อย่างยาวนานยิ่งขึ้นนะฮะชุดเมติกนั้นจะเป็นระบบในการเพิ่มพลังงานให้กับนาฬิกาโดยที่เพิ่มพลังงานโดยการสวมใส่นะครับแล้วก็ self-winding นั้นจะเป็นระบบขึ้นลานด้วยมือนะครับและนาฬิกาเรือนนี้เครื่องรุ่นนี้นั้นจะมีทั้งสองระบบเลยนะฮะก็จะเป็นระบบ Automatic ที่สามารถขึ้นลานด้วยมือได้นะครับแล้วก็เม็ดมะยมนั้นจะมีแบบสองตอนนะครับของ Mido Commander ทั่วไปเลยนะฮะทำไมถึง Mido ถึงต้องใช้เม็ดมะยมแบบสองตอนนะครับเพราะว่า Mido ไม่ว่าจะเป็นในรุ่น Commander ธรรมดาหรือว่าในรุ่น Commander President นั้นจะมีการเปิดเครื่องจากด้านหน้านะครับด้านหลังนั้นจะไม่มีฝาหลังนะฮะเพื่อเป็นการ เพิ่มประสิทธิภาพในการกันน้ำนะครับ น้ำจะเข้าได้ยากกว่านะครับ เครื่องที่เปิดหน้านะฮะจึงได้รับความนิยมในสมัยนั้นนะครับ เนื่องจากนาฬิกากันน้ำได้มีประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมนะฮะแล้วก็นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการประกอบแล้วก็เช็คทดสอบเวลานะครับกำลังก็จะพุ่งขึ้นมาอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปดนะฮะถ้าเป็นนาฬิกาวินเทจนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ นี่ถือว่า perfect แล้วนะฮะและนี่ก็จะเป็นขั้นตอนการประกอบหน้าปัดนาฬิกาเข้ากับตัวเรือนนะครับ แล้วก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมส่งงานกลับถึงมือลูกค้านะครับ แล้วก็หากท่านใดนะครับสนใจบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ สามารถส่งงานมาทำได้ที่ทางช่องทาง Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited แล้วก็อีกช่องทางคือช่องทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โมดิฟาย ขีด วอช ดอท คอม นะครับ หรือสามารถนำนาฬิกาของท่านนะครับมาเซอร์วิสถึงที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับ พิกัดร้านอยู่ถนนยานนาวาตัดใหม่พระรามสามนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าทางหูกระโจงคาเฟ่ที่เป็นร้านกาแฟนะครับ ก็จะเจอกับร้านของ Modify Watch Company Limited นะครับ ฝากติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆอย่างนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้เราลาไปก่อน สวัสดีครับ